ทุกคนครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาเปิดไฟในห้องและดูอย่างสะอาดสะอาด และกดติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ รับชมคลิปได้ ให้วัยรุ่นคลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยมารุช็อปนะจ๊ะ ร้านเติม Robux ราคาถูกถูกลิงก์ใต้คลิปเลย แฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ และคลิปนี้เนี่ยก็ยังรวยอีกเพราะว่ามีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้า นั่นก็คือราวาบักบริการรับฟาร์มแบบต่างๆ แถมขายไอดีเกมต่างๆ ด้วย ขายของสักครู่หนึ่งย่าและร้านสุดท้ายแล้วหรือว่าร้านสุดท้ายนั่นก็คือคริสตัลช็อปบริการกดผลต่างๆในแบบ Blox Fruits กด game pass ด้วยนะจ๊ะต่างๆในแบบ Blox Fruits เลย แล้วก็มีนี่เลยนะครับนี่กดเพชรเดลสตาร์ทาวเวอร์ดีเฟนนะครับต้องที่รอยคริสตัลช็อปบริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะทั้งเพจแล้วก็ Facebook และก็เว็บไซต์เลย เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ได้อยู่กับพี่อีกครั้งอามินอาโนตนะฮะนี่ <laughs> การผสมผสานระหว่างอามินอาเลิศกับพี่โนตชาแนลนั้นช่างสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วข้างหลังมาทำอะไรกันวะเนี่ย
Had enough of what? Had enough of what?
เอาเลยครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมไททันนะฮะที่มีชื่อว่า Attack on Titan the Rumbling นะครับนี่โหสำเนียงโคตรชัดกูควรจะแบบเป็นเด็กฝรั่งอะไรเงี้ยไม่น่าเกิดเป็นคนไทยเลยอยู่กับประยุทธ์ไม่ไหวละนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมที่จำลองนะครับการปราบไททันนะครับสุดเมามันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือว่ามันจะมีไททันเอเรนนะครับที่มาบุกมาทำลายโลก แล้วมันจะต้องผ่านด่านสุดท้ายนั่นก็คือเราไปให้ได้นะครับคุณผู้ชมใช่ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะกูไปดูในคลิปฝรั่งมาคือแบบกูเห็นไททันระเบิดออกมา ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้กูไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าแต่ก็ช่างแม่งครับกูมา ดูเครื่องอุปกรณ์3มิติก่อนนะครับเกมนี้นี่ค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์3มิติที่ครบครันนะครับคุณผู้ชมครับ มีคนแปลงร่างแป๊บนึงแปลงร่างใช่ไหมมึงเจอนี่ตะไบดาบกูนี่อุ้ยเฮ้ย นี่มันดิดอิทอะหอกสายฟ้าฟาดเฮ้อโอ้โหเรามีหอกสายฟ้าฟาดนะครับเรามีอะไรเนี่ยถือดาบอีกได้ไหมอยากได้ดาบอะไม่ได้เหรออ๋อนี่ไงกด R อ๋อ มีหอกสายฟ้าฟาดบวกดาบกูแม่งโคตรเทพโอ้โหแปลงร่างอะไรกันเยอะแยะเนี่ยขอฆ่าเอเลนก่อนเลยแล้วกันนี่ไงโอ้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  ไม่ฉันจะตายไม่ได้กดตัวทีนะครับเพื่อเป็นการยิงหอกสายฟ้าว้า ฟันตาเอเลนอุ้ยแปลงร่างอีกแล้วไม่ไหวแล้วงงงงงงหอกสายฟ้ายิง อู้ไม่โดนเหลืออันเดียวละชิบหาย อะไรวะเนี่ยเล็งดีๆไปแล้วออกสายฟ้ามายัง อามินอเลิร์รู้สึกพ่ายแพ้ต่อสิ่งนี้โอเคเดี๋ยวกูไปต่อนะครับอันนี้อะไรเนี่ยไรเนอร์หูชุดเกราะเท่จังวะเพื่อนโอ้โหเท่มากนะครับเกมนี้อันนี้เลยครับนี่มันคือที่ที่มันคือจุดจบใช่ไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไปก่อนแล้วกันดูที่เป็นยังไงวะโอ้ my god ที่นี่คือ <sighs> จุดจบสินะ มิคาสะ อามิน จาน ทุกๆคนยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะ ฉันไม่รู้สิ แต่ว่านี่คือจุดจบของเอโนตเยเกอร์ มันเป็นความรู้สึกเสียใจ
รู้สึกเสียใจ
แล้วก็มีความสุขในเวลาเดียวกัน
แล้วก็มีความสุขเดียว
แต่อย่างน้อยฉันก็ ปกป้องเพื่อนๆของฉันไว้ได้ ฉันท้อเหลือเกิน หรือไม่ท้อดีวะ ช่างแม่ง เฮีย เอาละครับคุณผู้ชมแล้วก็นอกจากเกมนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติสุดจวบจ้าบสุดเท่แล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะมีการแปลงร่างเป็นไททันนะฮะมีโอแอทแทรกไททันไททันเกาะไททันคอสงคราม female ไททันหญิงมีไททันสัตว์ป่าด้วยนะครับโอ้โหครบเครื่องไปหมดเลยกูอยากเป็นนี่เลยนะครับนี่ไททันเกาะดูดิเท่ขนาดไหนฮิป จ้ว นี่ ใครโทรมาวะ fuck เชี่ยอะไรเนี่ยกูอยากตาย gaming นะครับกูยังไม่ได้แปลงร่างเลยเดี๋ยวมึงเอากูตายไปละโอ้ดีจริงๆจะบอกนะว่าถ้าแปลงเป็นไททันตัวไหนก็ต้องใช้ร่างนั้นเหรอโอเคลองดูเอเลนปุ๊บถ้าแปลงไม่ได้นี่กูงอนนะเอาจริงๆอ๋อได้แล้วนะครับต้องแปลงเป็นไททันที่มันอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมนั่นแหละ <laughs> มาดูดิ skill Z เป็นไงนะ skill Z เฮ้ยเป็นการตั้งหมัดนะครับ R เป็นการขู่โอ้ F เป็นการเสริมผนึกน้ำแข็งที่มือ G เป็นการนั่งโอ้ยไม่ใช่นั่งละกูว่าออกจากร่างกายละปล่อยกู shut up ตอนนี้ต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่าเอเรนกำลังจะมา พวกฉันแจนมิกาสะอามิน ต้องปกป้องโลกใบนี้ให้ได้ เพราะว่าเอเรนเนี่ย พูดผิดไป โลกใบนี้น่ะไม่ได้ต้องการสันติสุขแบบนี้ ฉันจะหยุดเอเรนเอง เอเรนนายต้องจบด้วยทุกอย่าง ฉันไม่ยอมให้นายทำตามอำเภอใจหรอก เอเรน หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันจะให้นายผ่านด่านสุดท้ายไปไม่ได้ เอเรน เอเรนนายเนี่ยคิดผิดไปแล้ว ฉันจะจัดการไททัน60 เมตรตรงนั้นให้หมดก่อน ที่นายจะเข้ามาเอเรนเข้ามาเลยฉันพร้อมแล้ว ไททัน60 เมตร ตัวที่หนึ่ง ลุย ฮะ โจมตีฉันกันเหรอแต่ยังเร็วไป ฉันโดนกินเข้ามาในท้อง ตายซะ หอกสายฟ้า ไม่พ่ายแพ้มนุษยชาติพ่ายแพ้ แต่ฉันกับมิคาสะน่ะไม่ได้ต้องการโลกแบบนี้เลยพวกเราต้องการโลกที่พวกเราสามารถอยู่ร่วมกันได้3 คนอย่างมีความสุขต่างหากเล่า เอเรนนาย นะเข้าใจผิดมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นแล้วก็ฉันจะหยุดนายเองหอกสายฟ้า หอกสายฟ้า พร้อมแล้ว เอเรน หยุดได้แล้วเอเรน เอเรนไอต้องหยุดได้แล้ว ฮะ ทำไมกัน ทำไมไอถึงทำแบบนี้เอเรน อามีโคตรกากโอ้ยไม่ไหวแล้ว เหมือนคุณผู้ชมดูละครน้ำเน่านะครับ เอาเป็นว่านะครับเราสู้อยู่คนเดียวน่าจะไม่มีทางหยุดเอเรนได้นะครับถ้าดูแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าหยุดเอเรนไม่ได้เลยนะครับโอ้โหแล้วกูยังจมน้ำอีกเกาะกระดูกเอเรนขึ้นมาก่อน เดี๋ยวกูตายห่าโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย มนุษย์พ่ายแพ้มนุษย์พ่ายแพ้มนุษย์พ่ายแพ้โอเคนะครับมนุษย์พ่ายแพ้ตัวไททันนะครับเรียบร้อยตอนนี้เอเรนได้ทำลายประชากรทั้งหมดในโลกใบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเอเรนไม่ตกตายห่าหรอวะเนี่ย เอาแล้ววันนี้ไปก่อนนะครับบายมอน ไปแล้วครับ กดติดตามด้วย